สวัสดีครับตี๋เล็กสายมันครับ โอ้เตรียมตัวยกพลกลับแล้วครับ สำหรับทีมงานแบงค์ซับสายทอง รถเกรดเดอร์ครับ ขึ้นเทรลเลอร์เรียบร้อย เตรียมตัวเคลื่อนออกจากบ้านเจวึกเอาไปไหนเสี่ยแบงค์
เอาไปบอก ทำถนนบอก
อ๋อนึกว่าเอาไปทำงานต่อ
งานที่จะเสร็จแล้วอ่ะ
ทำไมไม่รอหน่อยดิขึ้นไวจังนี่โอ้แป๊บเดียวได้ยินแต่เสียง
โอ้
เดี๋ยวมาเอาไอ้คันนี้กันนะ
ฮะ
เดี๋ยวจะมาเอาไอ้คันนี้คันนึง
เอาแมคโครไปด้วย อ๋อเริ่มทยอยกลับแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้ ผมมาไม่ทันครับไวเหลือเกินครับ ขึ้นไวเหลือเกินไม่เหมือนตอนลงเลย ตอนลงที่ แถวแถวปากทางบ้านยางน้ำอ้อมเลย ใช่ <laughs> ไหมเสี่ยแบงค์ <laughs>
ก็ลำบาก ไปไปไหน
เอารถ อ่า อะไรนะพี่อะไรนะลืมชื่อแล้ว
พี่พงษ์
ฮะ
พี่พงษ์
เออพี่ปง เอา โกเบไอ เอาซันนี่สองร้อยซีนะครับมาลงที่บ่อ แล้วก็บินด่วนมาเอาเนี่ยเลยต่อ
ฉายาห้าคนเลยกำลัง
ฉายาว่าไงนะ คำพูดมากมายความหมายเท่าเดิมเออนี่จำได้จำได้ นะครับ นัชชาทานสปอร์ต ก็ติดต่อ บริการรถ เทรลเลอร์นะครับขนย้ายเครื่องจักรหนักๆก็นี่เลยเบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ รถเกรดเดอร์กลับทับก่อนเลยครับ เสี่ยแบงค์ ผมไปเจอคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่า ทำไม ไม่เอารถเกรดเดอร์เนี่ย ขับไปเลย
โอ้
เออ ช่วยตอบให้หายสงสัยหน่อย
มันจะขับได้ไงรถ เราตัดเหลือวิ่งได้สามเกียร์
อา
เราตัด่แต่เหลือเกียร์ทำงานเราไม่ได้วิ่งมีเกียร์วิ่งหลังถนน
อ่า
แล้วรถเกียร์ตัวเก่าอ่ะมันไม่เหมือนรถเกียร์ตัวใหม่มันสามารถกด
ครับ
diff lock ได้อันนี้มันขับเคลื่อนสี่ล้อตลอดเวลามันกินยางเท่าไหร่ช่วงเลี้ยวอ่ะ
อ๋อนี่คือสาเหตุที่ทำไมต้องขึ้นเทรลเลอร์
ใช่ มันไม่คุ้มเรื่องการสึกหรอ
เออ หวังว่าคงจะหายคาใจนะครับ
ยังไม่กลับง่ายแล้วจะไปตกแค่ตัวอยู่เมื่อเช้าได้ช่อนมาตัวเท่า
<laughs> นี่ ระยะทางจากนี่ไปชุมพลบุรีกี่โลนะ
ตัดสองตัว
ไปบ่อแล้ว
ประมาณยี่สิบโลไปได้ไหม
เปิด จี พี เอส ตัวว่ะ
<laughs> นี่ครับพักเที่ยงเลยครับ ทีมงานพักเที่ยงแล้ว ที่นี่เสร็จไหมวันนี้ จะเอาให้เสร็จไหมวันนี้
สามสิบกิโล
สามสิบโล
แล้วจะให้ขับรถเกรดไป
เออนี่แหละคำตอบง่ายๆเลย
ไปง่าย
ไอ้
เติมน้ำมันเทรลเลอร์ห้าร้อย ค่าสึกหรออีกห้าร้อย
ถ้าถ้าอย่างขับไปได้เนี่ยระยะทางกี่กิโล
ขับไปได้
สมมติจากแคมป์เนี้ย
มันขับได้ทั่วแหละแต่ว่าสามสิบกิโลเนี่ยเราอาจจะขับสามชั่วโมงอ่ะมันวิ่งได้สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะ
อ่า อ่า อ๋อ
แล้วก็
ไอ้เหี้ยไปออก
กากบาทอะไรพวกนี้มันพอเวลาช่วงบิดตัว
อืม
แล้วบนถนนอ่ะ
ครับ
มันไม่คุ้มหรอกกากบาทแตกตัวก็แล้วเท่าไหร่แล้วพวกกากบาทตัวเท่าไหร่ กากบาทที่มันชอบแตกบ่อยๆที่ว่าเราวิ่งหลังถนนอ่ะ สองพันกว่าป่ะ กับเงินสองพันกว่าแล้วยางก็สึกอีกเท่าไหร่วิ่งหลังถนน
อืม <laughs>
ขึ้นเทรลเลอร์ดู
กับระยะทางเท่านี้ อืม
เก็บอ่ะ เก็บรถอะไร
หัวหางอันนี้ก็ เดี๋ยวคันใหม่มาคันนี้ก็จะเป็นของผมแล้วหัวหาง
หัวหางนี่นะ
ใช่
ผมจะซื้อต่ออีกแล้ว ไอหางนี่ล่ะหัวลากไปไหนล่ะ
อันนี้ยืมเพื่อนมา
อ๋อ
เพื่อนให้มาใช้
เอาละครับ นี่อีกนานหรือเปล่าเนี่ยจะเป็นของเสี่ยแบงค์เนี่ย
อีกไม่นานหรอกรอเดือนนี้แหละรถคันใหม่มาแล้วแกจะออกอีกคันหนึ่งแล้วจะเอาคันนี้ให้เรา
รอหางเสร็จก่อน
อ้าวไม่ตกงานแล้วนั่นหรืออยู่ประจำนี่เลย
ไม่คุยแกมีรถตั้งหลายคัน
อ้าวบอ
มันอีกหางนึงทำสีใกล้เสร็จแล้วครับ
อ๋อ นี่แหละบริการดีก็ซื้อทุกอย่างเลยครับเสี่ยแบงค์ คันไหนอยากจะ เอ่ออยากจะปล่อยอยากจะอะไรนะครับ ผมแนะนำเลยให้มาใช้บริการกับทีมงานนี้บริการแล้วก็ขายต่อได้เลย
อันนี้ใช้บริการกันจนเป็นพี่น้องกันแล้วเนี่ย
อ่า จน
กี่ปีแล้วเรารู้จักกันมา
<laughs>
มีอะไรช่วยเหลือกันทุกอย่างเลย
ได้อะไรกินอ่ะป๋า โอ้ เสี่ยแบงค์เลี้ยงดีไหมป๋า ดีนึกว่าเลี้ยงไม่ดี <laughs> อ่าโอเคครับผมสั้นๆแล้วกันมาไม่ทันตอนเอาขึ้นเทรลเลอร์ เคลื่อนย้ายจากยะวึกไปที่ชุมพลบุรีนะครับ กลับเข้าบ่อทราย เดี๋ยวอีก อ่าแมคโคร วันนี้กลับกลับมาแล้วก็มาแมคโครอีกคันหนึ่ง
ควร แล้วรอปิดเก็บงานจบงานเสร็จทำถนนให้ชาวบ้านเสร็จ
อ่า
ก็จะย้ายรถกลับ
อ่า ก็คือทัพใหญ่ก็ประจำอยู่ที่บ่อทรายนะครับ ทรายสวยๆก็มีบริการอยู่ หลังปั๊มปตทอำเภอ
ตอนนี้อย่าเพิ่งเข้านะ
ชุมพลบุรีนะครับ
ตอนนี้ทรายหมดดุไม่ทัน
ฮะ อ๋อทรายหมด <laughs> อ่ะลาไปก่อนครับ